ศาลพระเจ้าจี้กง ตั้งอยู่ ณ หมู่ 15 บ้านวังชมพู ตำบลม่วงคำ อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย เป็นรูปหล่อพระจี้กงขนาดกว้าง 7.6 เมตร สูง 8.8 เมตร และมีน้ำหนัก 3 ตัน หล่อด้วยทองสัมฤทธิ์ และได้ทำพิธีเบิกเนตรเปิดศาลวันที่ 13 เมษายน 2546 เมื่อเดินมาถึงสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์และชื่นชมแห่งนี้แล้ว สิ่งแรกที่จะเห็นคือเสาสีแดงที่สูงตระหง่านตั้งอยู่หน้าบันไดทางขึ้น จำนวน 4 เสา ซึ่งเสาแต่ละเสาจะมีอักษรติดไว้ โดยแต่ละเสาจะมีความสูงแตกต่างกันไป เราจะเรียกเสานี้ว่าประตูสวรรค์ และบุคคลที่ได้มาครั้งแรกนั้นต้องเดินเข้าทางประตูสวรรค์แห่งนี้ และเดินขึ้นไปตามบันไดซึ่งมีทั้งหมด 108 ขั้น เมื่อเดินขึ้นไปนะคะ หน้าศาลเราก็จะเห็นศาลอันเป็นประดิษฐานของอาจารย์เต้าจี้ มีลักษณะเป็นอาคารสูงทรงจีน มีทั้งหมด 5 ชั้นด้วยกัน ภายในชั้นบนจะเป็นที่ประดับของพระอาจารย์เต้าจี้ ส่วนชั้นล่างก็จะเป็นที่ประกอบพิธีกรรมของคณะศิษยานุศิษย์และสาธุชนทั่วไป ทางขวามือก็จะเป็นสำหรับที่เก็บป้ายบรรพบุรุษและคณะศรัทธาที่มาจองไว้ ซึ่งอยู่ในชั้นล่าง ส่วนชั้นบน เป็นที่พักของคณะศรัทธาที่มาพัก เพื่อรอมาทำพิธีกรรมในวันสำคัญต่างๆเมื่อเราเข้ามาชมสถานที่แห่งนี้ จึงเรียกว่าอาคารแห่งนี้ว่าหนำพิ้งฮง และทางซ้ายมือก็จะเป็นศาลเล็กๆ ซึ่งเป็นศาลเจ้าที่ที่ก่อตั้งเป็นหลังแรก ส่วนบริเวณโดยรอบของศาลนั้น จะเป็นแนวภูเขาซึ่งทอดเป็นแนวยาวอยู่ทางด้านหลังของศาลเจ้า ประกอบกับจะมีไร่นาและสวนซึ่งเป็นธรรมชาติไว้อย่างลงตัวค่ะ พระพุทธรูปอรหันต์จี้กง สร้างขึ้นเมื่อปี 2523 โดยคณะศิษย์และประชาชนที่ศรัทธารุ่นที่ 69 ในเครือสมาคมสหมิตรการกุศลเต็งก่า แห่งประเทศไทย เป็นการสร้างศาลเจ้าโดยใช้ชื่ออย่างเป็นทางการในเวลาเดียวกันว่าคุณธรรมสถานหนำพิงกอ จากนั้นได้ร่วมกันสร้างองค์พระอรหันต์จี้กงไว้แทนองค์เดิมที่ประดิษฐานอยู่ภายในศาลเจ้าเล็กๆ ปัจจุบันคุณธรรม สถานหนำพิงเกาะ หรือที่เรียกกันติดปากว่าศาลเทพเจ้าจี้กง นอกจากจะมีผู้เลื่อมใสศรัทธาไปเยือน ยังกลายเป็นสภาพจากพุทธสถานเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอพานจังหวัดเชียงรายไปเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากการจัดสถานที่ที่สวยงามท่ามกลางชนบทอันเขียวขจี ตั้งอยู่ไม่ห่างจากตัวอำเภอพานมากนัก รวมทั้งผู้ที่จะเดินทางไปเที่ยวน้ำตกปูแกง ภายในอุทยานแห่งชาติดอยหลวง ก็ตั้งใช้เส้นทางเดียวกับการเยือนศาลเทพเจ้าจี้กงด้วย ดังนั้นเมื่อชื่อเสียงความใหญ่โตอลังการแผ่ขยายไปมากเพียงใด ผู้ที่ไปเยือนทั้งที่ตั้งใจโดยไม่ตั้งใจ และอาศัยเส้นทางผ่านก็ต้องแวะเวียนไปเยือนศาลเจ้าแห่งนี้ไม่ขาดสาย ต่างติดอกติดใจตื่นเต้นตะลึงในความยิ่งใหญ่ของศรัทธาโดยถ้วนหน้ากัน ว่ากันว่านอกจากความใหญ่โตอลังการ ธรรมชาติรอบข้างที่ร่มรื่นและการออกแบบแตกต่างจากศาลเจ้าเป็นศิลปะจีนอันวิจิตรสวยงามแล้ว ผู้ที่เข้าไปชื่นชมความยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้า ศรัทธาเป็นสิ่งที่ถือเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวใจ เพื่อให้เกิดสิ่งที่ดี และสืบทอดสิ่งที่ดีงามนั้นๆ ไปชั่วลูกชั่วหลาน